ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่รอคลิปของ Ford อยู่นะคะ สตาร์ทเลย คลิปของ Ford อยู่ค่ะ ตัวนี้เป็น Ford หกพันหก นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มี ผานพวนห้าใบค่ะ เพราะว่าแถวนี้เขามีแต่ห้าใบนะคะ หกใบเจ็ดใบมันไม่ค่อยมีค่ะ ตัวนี้ ราคาปกติ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน ธันวาคมค่ะ แม่ค้าลดให้ สองหมื่น บาทนะคะ ขายตามสภาพไม่มีรับประกันค่ะ เล่มทะเบียนมีให้นะคะ แต่ว่าบัตรเจ้าของเขาหมดอายุค่ะ ไม่ได้รับประกันนะคะ ขายไปตามนี้เลยค่ะ ยกเล่มให้ลูกค้าไปเลยค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลด สองหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ จำหน่ายเงินสดนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ แปดโมงเช้าไปจนถึงประมาณห้าโมงครึ่งไม่มีวันหยุดค่ะ เข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านของเราได้อยู่ตลอดเลยนะคะ มีรถหลากหลายรุ่นค่ะ นอกจากฟอร์ดคันนี้แล้ว ก็จะมีพวก M ยู ห้าห้า M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ L สามสองหนึ่งแปด L สามหก ดี ที L สามหก เอส พี L สี่เจ็ด ดี ที L ห้าศูนย์ ดี ที L ห้าศูนย์ เอส พี ค่ะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะคะ L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ดี ที ค่ะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ ยี่สิบ กว่าคันนะคะ แวะมาดูรถที่ร้านของเราได้ค่ะ ไปเอาไปใช้ ทำไร่ทำนากันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเต็ม ที ห้า เสื้อเรียบนะคะ สำหรับ หกพันหกร้อย ค่ะ รถเก็บทำสีแต่ว่าขายตามสภาพนะคะ อาจมีรั่วซึมบ้าง อาจมีรั่วซึมบ้างนะคะ แต่ว่าณที่เรารีวิว มันก็ปกติเนาะค่ะ ขายตามสภาพค่ะ พวกเกียร์นี้เป็นยังไง เกียร์ดีดเกียร์อะไรไหม
ไม่
เกียร์ปกติไม่ดีดนะคะ
แปดเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอย
แปดเกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยหลังค่ะ
หกพันหกไอโฟมเล็กหัวฉีดสูงปั๊มแบน เครื่อง ทีห้า
<laughs> เดี๋ยว หกพันหก
ไอดีกลมเล็ก
ไอดีกลมเล็ก
หัวฉีดสูงปั๊มแบน
หัวฉีดสูง ปั๊มแบน
เครื่องทีห้า
เครื่อง ที ห้า
ขึ้นต้นด้วยดี
ขึ้นต้นด้วยดี เออ แม่ค้าก็เหมือนจะท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
แล้วก็ตัวนี้ อ่าหกพันหกท้ายนี่จะเป็นหกพันหกหน้าต่างเล็ก
ท้ายเป็นหกพันหกหน้าต่างเล็กนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นดี ท่อนเกียร์ไอท่อนท้ายอันนี้ท่อนเกียร์กลางท่อนท้ายกองไฮดรอลิกอยู่ด้านบนตัวเต็มครับ
ค่ะ ท่อนท้ายเกียร์ พวกกองไฮดรอลิกอยู่ด้านท้ายนะคะ เป็นตัวเต็มค่ะ ฮะ
ไม่มีหักไม่มีแตกไม่มีร้าวเครื่องเกียร์
ค่ะไม่หักไม่แตกไม่ร้าวเครื่องเกียร์ปกติค่ะ หกพันหก ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดเจ็ดหกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ เหลือเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดนะคะ รีบ
หรือจนกว่าจะขายได้
<laughs> รีบจองด่วนๆ จองเอาโปรเลยนะคะ จองเดือนนี้ไปส่งปีหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าทางร้านก็ร้อนเงินอยู่นิดนึงค่ะ จองปุ๊บก็อยากจะส่งเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ